พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
S Curve ของ BGI ค่ะเราก็เริ่มการดำเนินการเลยค่ะในปีนี้ในเรื่องของการขยายการให้บริการทางด้านการตรวจสุขภาพ การตรวจพันธุกรรม ครอบคลุมทุกช่วงชีวิต คือตอนนี้มันมี test หลาย ๆ test ที่ทางบริษัทมีแผนจะเปิดให้บริการค่ะ เรื่องของที่วันนี้ชูโรงเราจะ ป้องกัน แล้วก็ลดจำนวนการเกิดทาลัสซีเมีย จะเห็นว่าเทคโนโลยีการตรวจคัดกรองและการรักษาณปัจจุบันมาแล้วค่ะ ก็คือ BGI เองก็คือ มีความรู้ความสามารถมีเทคโนโลยีที่มาช่วยในส่วนนี้ได้ค่ะ ก็จะมีส่วนของการ set lab ค่ะ ห้องปฏิบัติการในโรงพยาบาลต่างๆ ค่ะ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนที่เราได้มีโครงการ ต่อเนื่องมาค่ะ เพราะว่าจะมีเรื่องของการเซต อุปกรณ์เครื่องอ่านลำดับพันธุกรรมเพิ่มมากขึ้นค่ะ ก็จะ cost ส่วนใหญ่จะอยู่ตรงนั้น ก่อนหน้านี้เราทำเกี่ยวกับในเรื่อง clinical service ก็คือจะเป็นเหมือนเกี่ยวกับการคัดกรองโรคนะคะในคนที่ป่วยแล้ว หรือว่าคนที่แบบเหมือนในเชิงของการคัดกรองก่อนการ ระหว่างการตั้งครรภ์ถูกต้องไหมคะ แต่ว่าหลังจากนี้ก็คือจะมีแผนในเรื่องของกลุ่มลูกค้า wellness ซึ่งมีการเติบโตอยู่แล้วแหละในเรื่องของ wellness ก็เราดูในเรื่องของ NCD ในเรื่องของโรคที่ไม่ถ่ายทอดเรื่องโรคทั่วๆไปอะค่ะ ในเชิงป้องกันมากกว่า คือจริงๆแล้วอะค่ะแลบในเรื่องของการตรวจพันธุกรรมอะเครื่องมือเครื่องไม้จะค่อนข้างราคาสูง center lab อะจะน่าจะเป็นใน way นั้นมากกว่า แต่ตามศูนย์ตามภูมิภาคต่างๆ เราจะเพิ่มในเรื่องของศูนย์แลบศูนย์รับตัวอย่างมากกว่าค่ะ ศูนย์เตรียมตัวอย่างที่จะส่งเข้ามาในกรุงเทพค่ะ
แน่นอนนะครับว่าอย่างที่เราพูดย้ำหลายครั้งว่า BKGI เนี่ยเราเป็นบริษัทนะฮะในกลุ่มเป็นบริษัทในกลุ่มของ BGI ซึ่ง BGI เองเนี่ยถือว่าเป็นคนที่มี ความเชี่ยวชาญไม่ว่าจะเรื่องของงานวิจัยเรื่องของเทคโนโลยีนะฮะไอ้เรื่องของพันธุศาสตร์เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย องค์ความรู้ต่างๆเหล่านี้เนี่ยที่ BGI มีอยู่เนี่ยมันก็ถ่ายทอดมาสู่ BKGI ซึ่งในฐานะที่เป็นบริษัทลูกของเขานะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราได้เห็น commitment นะครับต่างๆนะครับที่ BGI เนี่ยได้ให้ถ่ายทอดมาที่ BKGI ซึ่งทำให้บริษัทเองก็มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องและสิ่งที่เราพูดรายได้หลักเหล่านี้เนี่ยมาจากการตรวจ NIF หรือ NIFTY เนี่ยอันนั้นแค่เป็น Product เดียวนะครับวันนี้เนี่ย <coughs> ทาง กลุ่มทางผู้บริหารของ BGI เองก็มาพูดถึงเรื่องทาลัสซีเมียนะครับที่เขามีนโยบายที่จะทำให้เรื่องการตรวจทาลัสซีเมียเรื่องการป้องกันเรื่องการทำให้ทาลัสซีเมียเนี่ยมันหายไปจากประเทศไทยเนี่ยอันนี้ก็คือเป็น direction หลักของเขานะที่เขามีความตั้งใจที่จะร่วมมือนะ จีนและไทยร่วมมือกันที่จะทำให้เรื่องนี้นะครับมันเรื่องทาลัสซีเมียเนี่ยมันหายไปจากประเทศไทยนะอันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่มันจะสร้างการเติบโตนะฮะมันยังมีในเรื่องของการตรวจต่างๆที่ใช้เทคโนโลยีในเรื่อง
ใช่ค่ะ
genomics นะครับการแพทย์ genomics เข้ามาเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย จะเห็นว่าในแง่ของ product ในแง่ของความรู้ต่างๆเนี่ยมันจะค่อยๆทยอยเข้ามานะครับแล้วก็เมื่อคนเนี่ยมีความเข้าใจมากขึ้นนะครับในการที่เราระดมทุนในครั้งนี้เข้าตลาดในครั้งนี้อย่างน้อยสุดเนี่ยเรื่องการประชาสัมพันธ์นะครับความรู้ใหม่ๆให้กับประชาชนให้กับคนเนี่ยนะครับไม่ใช่แค่นักลงทุนแต่ทำให้คนเนี่ยรู้จัก เรามากขึ้นรู้จัก BKGI มากขึ้นนะครับจากการที่เราออกไปเจอนักลงทุนเราไปเจอสื่อไปเจอนักวิเคราะห์ คุยไปคุยมาสุดท้ายกลับกลายเป็นเรื่องถามเรื่องสุขภาพ เรื่อง Product ของบริษัทว่าอยากจะไปตรวจนั่นตรวจนี่กันทำอะไรได้บ้างและนั่นหมายถึงว่า คนส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยรู้จักว่ามันมีการแพทย์ genomics ที่มันพัฒนามันเป็นเรื่องของการแพทย์สมัยใหม่พอมีความเข้าใจมากขึ้นตัวเองดูแลสุขภาพก็อยากจะมาใช้บริการนะก็ต้องไปติดต่อไปถามคุณหมอขอคำแนะนำคุณหมอที่โรงพยาบาลนะครับแต่เราเองเนี่ยเราเป็นคนที่นำผลมาอ่านมาคัดกรองอ่านวิเคราะห์เสร็จแล้วเราส่งกลับไปที่โรงพยาบาลส่งไปที่คุณหมอเพื่อให้คุณหมอเป็นคนแนะนำคนไข้และตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องการเติบโตเราจะเห็นว่ากลุ่ม BGI ให้การ support เรื่องนี้อย่างดีนะครับ